ไป รหัส45นะคะ เข้ามาเลยค่ะ แชร์ประมาณ20กลุ่มละเว้ย แชร์เยอะจังอะน้อง คนไม่เต็มห้องอะดิประเด็น พี่ขอทักแชทหาเขาก่อน test 11รัดคิวนะคะทุกคน ใครอยาก test 11 20วอนะคนดู คนได้ที่หนึ่งนั่นแหละเกียน เอ้าใช่เหรอ โอ้เนาะไม่ได้แคสเลย ทุกคนมันกระตุกมากป้าใครแบบมีแอปดีๆ ที่ stream ใน Android แบบ ดีๆอ่ะ มาแนะนำพี่ได้นะ มีเกียนอ่ะทุกคน ใครที่ add เพื่อนมาเดี๋ยวเขาไปไล่รับทีหลังนะทุกคน เขาอาจจะรับได้ไม่หมดทุกคนนะ เพราะว่าแบบเพื่อนก็จะเต็มแล้วอะ20กว่าๆพี่ก็จะแบบสร้างห้องให้เล่นแล้วนะคนดู ผมเล่นไม่ เข้า ค้างไปเลยอะ ส่วนครับทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ คนดูเยอะเดี๋ยวเขาสร้างห้องให้ test นะ วันนี้ test เป็นห้องใหญ่นะคะทุกคน ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่จูนกดไลค์กดแชร์ก่อนสร้างห้อง ใช่ก๊อตจีน่ารักมาก ดูสิ ไอ้เต้าก๊อตจีไม่ได้มาเล่นนะ แต่มาแชร์ให้ขอบคุณ แมวดื้อบ่นี่ แมวดื้อจะมาตัดพี่ใช่ปะ ขอแล้วว่า <gasps> ไปจะตายวงจะตายวงจะตายวงอ่ะ โอ้โหใจร้ายมากใจร้ายมาก ใจร้ายมากใจร้ายมากข้าน้อยขอเข้าวงก่อนทุกคน เปล่า ใครอยากเป็นเพื่อนในเฟซเป็นเพื่อนในเกม50วอนะคะคุณดูพี่เชิญทุก stream เลยนะ คนดูมาตัดคนนี้หน่อยดิเขาดับฝันพี่ คนดูจิ้มจิ้มหัวใจช่วยกันหน่อยเขาอยากได้ใจคนดูอ่ะ ใครมาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ผมเบอร์14คนดูเลขห้อง 42138790ไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะทุกคนอุ้ยอย่าขึ้นบนที่สูงดิ ลงมาเล่นกันดีๆ ใครขึ้นไปข้างบนน่ะ เขาสร้างเรื่อยๆแหละ ห้องหน้าก็มีนะ ใครอยากเล่นน่ะ เลข โอ้ย ผมเทสไปรอบนึงแล้วเล่นไม่ออก ทุกคนมีใครจะดับฝันคนต้องให้ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวขอรอดูก่อนนะว่าส่งสลิปมายังถ้าไม่ส่งเขาก็ขอไป เทสห้องใหญ่เลยแล้วกันนะ มีใครด้วย รับ22รับ1โดนดับฝัน <laughs> ทุกคนครับใครยังอยู่ก็พูดคุยกับเขาได้นะเขาชอบคุยกับคนดูมากเลยอะ รับ add ได้ยังโอ้ยเดี๋ยวรับ add เดอร์ขอลง stream ก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์คนเลย เล่นอีกไหมครับเดี๋ยวพี่สร้างอีกนะคะคนดูอย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ ปรับเป็นโหมดกลางวัน เลขห้องนะคะเลขห้อง 43681672 43681672รหัส123นะว่าใครจะมาก็มาเถอะ <laughs> แต่ว่าใครจะมาก็มาเถอะ <laughs> เดี๋ยวขอเข้าวงก่อนนะทุกคนอย่าใจร้ายนะอย่าใจร้ายกับพี่โอ้ย เอ็งจะมาจงมาเจาะไอ้วอลพี่อย่างนี้ได้ไงวะ ไปดีกว่า ยิงในไอวอลเด็ดขาดนะคะคนดู ถ้าสังหารเพื่อนโดยไม่ได้ตั้งใจย่อขอโทษด้วยนะคะมีมารยาทกันนิดนึงเนาะ เจ็บเจ็บเจ็บ test 1-1พี่อยาก test สักสามอ่ะ โอ้ย ทุกคนมันหายค้างยัง เมื่อกี้เนี่ยพี่บอกแล้วนะ ใครที่ขึ้นยอดแชร์พี่จะเข้าห้องคนนั้นนะ ขึ้นยศผู้แชร์พี่จะเข้าห้องคนนั้น
Blood.
ได้แบบงงๆ สองรอบเหรอครับ ใช่ครับสองรอบครับ
Triple kill.
หนูเฟิร์นรู้สึกจะโดนโกรธบ่อยมากเลยครับ เดี๋ยวพี่เปิด test ให้นะ ทุกคนฝากกดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ กดแล้วพี่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอคนดูเพิ่มก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่สอน โอ้ย โอ้ย และดับฝันไอ้เฟิร์นอีกรอบหนึ่งแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย แคนว่างหลายที่เลยนะทุกคน มาเล่นกันเยอะๆนะคะ ทุกคนดูแคนต้องมาให้ทุกวันนะใจอ่ะ ขอ test เด้อพี่ได้ได้ได้ ถ้ารอไหวพี่ test ให้ทุกคนอยู่แล้ว พี่ไม่อยู่หรอโคตรไป โป้ง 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 โป้งอุ้ยไม่โดนเลยอ่ะวาย ครับไปละครับ พี่ผมคนต่อไปใช่ไหม หนูแชร์พี่หรือยัง คืออะไร คืออะไรอ่ะพี่งงอะขอข้าวขอคนยังไงเหรอ อาหาร <laughs> มันแดงอยู่นะ <laughs> ขอโทษครับ โอ้ยยังจะมีเรือนี่เหรอเอาดี อยากได้ใจต้องมาที่ห้อง <laughs> เวอร์นะ